เรื่อยๆเราก็ต้องมองถ้าข่าวร้ายเริ่มเบาบางเริ่มลดลงนะครับเซ็ตก็จะกลับตัวแต่ถ้ามีข่าวร้ายมาอีกมันก็จะกดเซ็ตอีกดังนั้นกำลังจะบอกว่า สถานการณ์จังหวะนี้นะครับถ้าเซ็ตกลับตัวได้ก็แค่ขึ้นรอบสั้นจะขึ้นทะลุ 1,700 1,800 กับสถานการณ์ที่คลุมเครืออย่างเงี้ยมันยากมากแค่ขึ้นไปยืน 1,600 ก็น่าจะเหนื่อยแฮกๆแล้วเหมือนกันดังนั้นกำลังจะบอกพี่ว่าพี่ครับ เราต้องมองความสัมพันธ์ด้วยนะครับว่า เซ็ตมีสัญญาณกลับตัวเซ็ตจะกลับตัวได้ก็ต้องไม่มีข่าวร้ายหรือวิกฤตต่างๆทั่วโลกนะครับที่มีผลต่อเซ็ตหรือตลาดหุ้นเห็นไหมครับตรงนี้ก็สำคัญไหมครับเซ็ตจะกลับตัวได้ข้อสุดท้ายข้อที่3ตรงนี้มันต้องบอกเลยว่าวิกฤตหรือข่าวร้ายต้องไม่เกิด แต่ระหว่างที่ทำเหมือนจะกลับตัวแต่มีวิกฤตข่าวร้ายถาถมเข้ามาละลอกใหม่เซ็ตก็หัวปักลงได้เหมือนกัน ถ้าเซ็ตไม่กลับตัวหุ้นที่เราสนใจนะครับมันก็ยังไม่กลับตัวพร้อมกับเซ็ตหรือเซ็ตไปแล้วนะไอ้หุ้นตัวนี้ยังลงอยู่มันต้องกลับตัวพร้อมๆกันนั่นคือความเป็นจริงเพราะร่วงก็คือค่าเฉลี่ยพร้อมกันถ้าขึ้นค่าเฉลี่ยของเซ็ตแต่ละตัวของหุ้นแต่ละตัวรวมมาเป็นเซ็ตก็ต้องขึ้นพร้อมกันตรงนี้ก็จำให้ได้ว่ามันมีผลสัมพันธ์กันเสมอ ข้อที่ 4 หุ้นที่สนใจจะเข้าซื้อในตอนนี้ถ้าเซ็ตกลับตัวได้ไม่จริงเราจะแก้ไขอย่างไร ถ้าเราคิดว่าเซ็ตมันจะกลับตัวแต่เราเข้าซื้อแล้วมันกลับตัวไม่จริงจะแก้ไขอย่างไร ตอบทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเราต้องรู้จักควบคุมการเสียด้วยการ stop loss ไม่มีอะไรที่ชัวร์ 100% แต่ที่เสี่ยงเพราะมีความคุ้มค่าที่ควรเสี่ยงเพราะอะไรเรา stop loss สั้น ใต้ low เก่าช่อง2ช่องแค่นั้นเองนะครับกับสถานการณ์ที่เซ็ตกลับตัวหุ้นกำลังจะกลับตัวพร้อมกับเซ็ตถ้ามันไม่กลับยอมเข้าใจไหมแต่อย่า all in ณจุดกลับตัวนั้นแต่ณสถานการณ์ตอนนี้ให้แบ่งพอร์ตมาเล่นจาก100ส่วนนะครับเอามาเล่นแค่30ส่วนโดยประมาณก่อนถ้าใครจะฝืนก็50ส่วนแต่อย่ามากไปกว่านี้เลยเก็บเงินไว้โอกาสนะครับแต่ถ้ามันชัดเจนแล้วขึ้นแน่ๆเซ็ตขึ้นแน่ๆค่อยเอาอีกส่วนนั้นนะครับเอามาเติมเต็มในการซื้อเพิ่ม แต่ถ้าเซ็ตมันยังคลุมเครือสถานการณ์เศรษฐกิจโลกกำลังจะถาถมละลอกใหม่มาเก็บส่วนที่สำรองไว้ก่อนไหมแล้วรอดูความชัดเจนถึงตอนนั้นก่อนเราอาจจะได้ของถูกที่เราคิดว่าถูกแล้วก็ได้ คำถามคาใจข้อที่ 5 หุ้นที่สนใจจะเข้าซื้อในตอนนี้กราฟของราคาหุ้นตัวนั้นบอกอะไรได้บ้าง กราฟของราคาหุ้นในกราฟนะครับ มันจะบอกอะไร ราคานะครับ volume แรงซื้อแรงขายเห็นไหมครับอดีตอนาคตมันจะบอกไปหมดเลยดังนั้นในกราฟมันจะมีอะไรแท่งเทียนเห็นไหมครับก็คือแท่งกราฟมีแท่งเขียวเบรกเขียวย้ำแล้วก็มีแท่งเขียวกลับตัวบวก volume ชัดเจนแค่ไหน ถ้าเราพูดถึงว่าเราสนใจจะเข้าหุ้นตัวนี้เซ็ตก็กลับตัวแล้วทิศทางของหุ้นตัวนี้ก็เหมือนจะกลับตัวแล้วด้วย ดังนั้นสัญญาณในกราฟราคาบอกอะไรเราได้บ้างก็นี่ไงมีแท่งเขียวเบรกเขียวย้ำและเขียวกลับตัวบวก volume ยก low สูงขึ้นยก low ก็คือจุดกลับตัวก็คือ bottom นะครับยก low สูงขึ้นโดยไม่มี low ใหม่ที่เป็นจุดกลับตัวต่ำกว่า low เก่าก็แปลว่าขาหนึ่งย่อขึ้นไปนะครับแล้วดึงกลับแล้วก็ย่อลงมาไม่ลงต่ำกว่า low เก่าเห็นไหมแต่ถ้ามันลงต่ำกว่า low เก่านะครับมันกลายเป็น low ใหม่ทันทีผลคืออะไรยังเป็นขาลงอยู่ยังอันตรายแสดงว่าทรงกราฟรูปแบบกราฟก็บอกได้เหมือนกันว่าสัญญาณที่เหมาะสมคืออะไรดังนั้นเรื่องทรงกราฟเห็นไหมครับกราฟราคาหุ้นบอกอะไรได้บ้างก็บอกถึงสัญญาณว่า ทิศทางของราคาหุ้นตัวนี้จะขึ้นหรือยังลงต่อมันก็พอจะบอกได้ ถึงมันจะไม่ 100% แต่มันก็มากกว่า 50-60% ก็ยังทำให้เราคาดเดาทิศทางและลดความเสี่ยงลงได้เยอะมาก คำถามใจข้อที่ 6 หุ้นที่สนใจจะเข้าซื้อในตอนนี้จำนวน volume แรงซื้อแรงขายบอกอะไรเรา ตอบจำนวน volume แรงขายน้อยลงหุ้นที่จะราคาขึ้นหรือกลับตัว volume แรงขายต้องน้อยลงจำนวน volume แรงซื้อต้องมีมากเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ราคาหุ้นจะยกมันยกด้วยแรงซื้อ แต่เมื่อแรงขายน้อยลงราคาแรงซื้อก็มากตามราคาหุ้นก็จะยกหรือกลับตัวได้ง่ายดังนั้นทุกจุดกลับตัวหุ้นต้องมี volume เข้าและ volume ที่ยกราคาให้กลับตัวนั้นต้องเป็นแรงซื้อจำให้แม่นนะครับข้อนี้ ทำไมต้องถามต้องตั้งหัวข้อคำว่าคำถามใจก็แปลว่าพี่ต้องถามใจพี่เองก่อนว่าไอ้หุ้นตัวนี้ที่พี่จะเข้าอ่ะทั้งทรงกราฟทั้งเซ็ตทั้งทิศทางทั้งข่าวทั้งอะไรมาที่เป็นคำถามแต่ละคำถามมาพี่ต้องตอบใจตัวเองให้ได้เพราะอะไรพี่เป็นคนเล่นเองซื้อเองเงินในกระเป๋าตังค์พี่ก็ต้องดูแลบริหารมันด้วยตัวเองเชื่อใครไม่ได้เพราะเล่นหุ้นอย่าเล่นหุ้นด้วยหูจงเล่นหุ้นด้วยความรู้ที่ตัวเองมีความเชื่อมั่นและประสบการณ์ที่มากพออันนี้มันสำคัญที่สุดเลยเห็นไหมครับเราก็ต้องตอบกับมันให้ได้ คำถามใจข้อที่ 7 ก็คือถามใจพี่เองนะ หุ้นที่สนใจจะเข้าซื้อในตอนนี้รูปแบบการวาง bid offer บอกอะไรเรา ขวาง offer นะครับมากกว่าปกติหรือแล้วก็ bid บางทั้งที่ราคาร่วงลงมาลึกการขวางอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเกินกว่าที่รายย่อยจะยอมขายเพราะขาดทุนมากแล้วเสียดายดังนั้นนะครับหุ้นที่ร่วงลงมาลึกๆแล้วยังขวาง offer หนาๆนะครับส่วนใหญ่ offer พวกนี้เป็นของเจ้าทั้งนั้นแหละเป็นของรายใหญ่ทั้งนั้นแหละเพราะรายย่อยนะครับ มันเกินจุดที่จะขายมาแล้วถ้าเขา cut ไปแล้วนึกออกไหมครับตั้งแต่ 5% 10% ไม่ร่วงมา 20-30% หรอกดังนั้นไอ offer ที่เราเห็นตรงนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับมันเป็นของรายใหญ่ต่างหากที่ตั้งขู่เห็นไหมครับตั้งขู่ว่าอะไร นี่ไงแล้วเปิด bid บางกว่า offer นะครับเพื่อขู่ว่าราคาพร้อมร่วงลงต่อได้อีกตลอด เห็นไหมครับเราก็ต้องมองด้วยจิตวิทยาการอ่านพฤติกรรมมนุษย์นะครับอยู่ในอะไรหน้า bid offer เราจะต้องรู้กับมันด้วยว่ามันมีความเป็นเหมาะเหตุและผลและเหมาะสมเพียงใดในการอ่านในการวาง หุ้นที่จะดันขึ้นหรือดันกลับจุดกลับตัวส่วนใหญ่นะครับ bid offer จะใกล้เคียงกัน หรือไม่ก็ offer บางกว่า bid เข้าใจไหม bid หนากว่าแต่ถ้าขวาง offer ไว้หนาๆมากๆแล้ว bid บางๆส่วนใหญ่นะครับแล้วราคาลงมาต่ำที่สุดแล้วด้วยต่ำที่สุดแล้วยังไม่ให้ขึ้นอีกไอ้อย่างเงี้ยแปลว่ายังเก็บของไม่เสร็จหรือกำลังจะเก็บของอยู่ก็ได้ก็ต้องมองตรงนี้ด้วยนะตรงเนี้ยโชคสอนในอธิบายในเรื่องจับมือทำไปแล้วนะครับในครั้งที่แล้วพี่ลองไปย้อนดูได้ คำถามใจข้อที่ 8 หุ้นที่สนใจจะเข้าซื้อในตอนนี้ถือว่าเป็นจุดเข้าซื้อที่ได้เปรียบแล้วจริงไหม จุดเข้าซื้อที่ได้เปรียบแล้วจริงไหม ดูโชคให้คำตอบเป็น guideline ในใจพี่นะครับ ถ้าจะคิดว่าได้เปรียบเพราะราคาเริ่มยกกลับเราพูดในสถานการณ์ที่เซ็ตร่วงทำให้หุ้นร่วงเรากำลังโฟกัสหุ้นที่ร่วงลงมาตามเซ็ตแต่พื้นฐานดีแล้วกำลังจะยกกลับตามเซ็ตแต่เซ็ตต้องกลับตัวได้ชัดเจนเน้นนะครับเซ็ตต้องกลับตัวได้ชัดเจนแล้วราคาหุ้นก็ยกกลับและเป็นยกกลับของหุ้นพื้นฐานดีที่จะกลับไปสู่ราคาที่เหมาะสมของมัน คำตอบถ้าคิดว่าได้เปรียบนะครับเพราะราคาเริ่มยกกลับมีแรงซื้อมากไม่ทำโลใหม่ เซ็ตกลับตัวหุ้นพื้นฐานดีกำไรเติบโตราคาหุ้นร่วงเพราะเซ็ตกดให้ร่วง เห็นไหมครับนี่คือปัจจัยโดยภาพรวมเห็นไหมครับเซ็ตกลับตัวเราก็คิดว่าหุ้นตัวนี้ก็กลับตัวก็ได้เปรียบเพราะราคามันยกมีแรงซื้อมากไม่ทำโลใหม่เห็นไหมครับกำไรเติบโต ราคาหุ้นร่วงเพราะเซ็ตกดพวกนี้พี่ต้องตกผลึกกับคำพวกนี้นะมันคือเหตุผลของความจริงใช่ไหมถ้ามันใช่พี่ยึดตามความจริงที่เป็นเหตุผลที่ดีตรงนี้ไว้นะครับแล้วสุดท้ายก็ตั้ง stop loss ควบคุมการเสียให้เสียน้อยเพื่ออะไรเพราะเราไม่รู้หรอกว่ามันกลับตัวชัดเจนมันจะกลับตัวไปได้ไกลไหมเพราะอย่างน้อย stop loss มันไม่ทำ low ใหม่ถ้าหลุด low ใหม่เรายอม นึกภาพออกไหมครับ เอาทุนมารอจังหวะที่มันกลับตัวอีกใหม่เดี๋ยวนะการเสี่ยงมันไม่ได้เสี่ยงด้วยความโง่และความโลภแต่การเสี่ยงเสี่ยงด้วยเหตุผลและตรรกะที่ดีงามนี่คือความเสี่ยงที่คุ้มค่าจำให้แม่น คำถามใจข้อที่ 9 หุ้นที่สนใจจะเข้าซื้อในตอนนี้ถือว่าเป็นจุดเข้าซื้อที่ปลอดภัยจริงไหม ปลอดภัยจริงไหมจะปลอดภัยได้ก็ประกอบไปด้วยอะไรถ้าคิดว่าปลอดภัยเพราะ ราคามันเริ่มยกแล้วเห็นไหมมีแรงซื้อเข้ามามากแล้วไม่ทำโลใหม่แล้วเซ็ตก็กลับตัวเป็นหุ้นพื้นฐานดีกำไรก็เติบโตราคาหุ้นร่วงก็เพราะเซ็ตกดให้ร่วง เห็นไหมสุดท้ายไม่ว่าจะได้เปรียบปลอดภัยคำตอบมันก็อยู่ในอะไรกัน ในกลุ่มเดิมของเหตุและผล เพราะเซ็ตจะกลับตัวหุ้นจะกลับตัวหรือหุ้นตัวนี้ถ้าเราจะเข้าเล่น มันต้องได้เปรียบทั้งเซ็ตกลับตัวพื้นฐานดีเพราะบอกเลยไงว่าหุ้นถ้าถูกเซ็ตกดลงมาให้ร่วง เมื่อทุกอย่างคลี่คลายหรือเซ็ตกลับตัวขึ้นราคาหุ้นก็ต้องกลับตัวไปยืนในราคาที่เหมาะสมหรือราคาเก่าของมันโดยประมาณเห็นไหมครับมันร่วงลงมามันถูกกดให้ร่วงมันถูกบังคับหรือถูกขืนใจให้ร่วง มันไม่ได้อยากจะร่วงแต่ตลาดมันกดให้ร่วงดังนั้นสุดท้ายเมื่อมันอิสระนะครับเมื่อเซ็ตกลับตัวอิสระแล้วไม่มีใครมากดทับมันมันก็จะดีดกลับไปสู่มูลค่าที่แท้จริงของมันที่เหมาะสมเท่านั้นเองสุดท้ายก็อะไรด้วยไม่ว่าจะเป็นยังไงเราไม่รู้หรอกว่ามันจะกลับจริงไม่จริงหรือว่าจะกลับไปได้ใกล้ไกลแค่ไหนแล้วทุบลึกสุดท้ายตั้ง stop loss ควบคุมการเสียเพื่อให้เสียน้อยแต่ลุ้นได้มากเห็นไหมครับเนี่ยคือความปลอดภัย